บทที่หก เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง วิหารติ อิสิปตะเน มิคะทาเย ตะตะระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ เทวะเม ภิกขเว อันตา ปะพะชิเตนะ นะเสวะเสวิตัพพาโย จายัง กาเมสุ กามสุขังลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชนิโก อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต โยจายัง อัตตลิกะมะถานุโภโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมา จะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิ ทุกขา ชราปิทุกขานะมะระณัมปิทุกขัง โสกะปริเทวะทุกขโม ทุกขโม โทมนุสาปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัปปโยโค ทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปัจฉิง ยัมปัจยัมปิจฉัง นะละภันติตัมปิ ทุกขัง สังขิตเตนะปัจจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายัง ตัณหาโปโนภวิภา นันทิราคะสหคตา ตตระตัตตาระ ภินันทินี เสยยะถีทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภตัณหา อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โย ตัสสาเยวะ ตัณหายะ อเสสวิราคะนิโรโธ จาโคปนิส ปนิสสัคโค มุตติอนาลโย อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขัง อริยสัจจังปะริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินี อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจจิกาตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรธคามินี ทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปะ ปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิยาวะกีวัจจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏฐัง ทวาทสาการังยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะวิสุทธังอโหสิเนตะเนวะตาวาหัง ภิกขเว สเทวะเกโลเกสะ สมาละเก สะพะละหามะเกกัสสะมะนะพะลาหามะนิยา ปะชายะ สเทวนุสายะอนุตตรัง สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงยะโต จะโขเม ภิกขเวอิเมสุ จตูสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏฐัง เทวาทสาการังยถาภูตัง ญาณทัสสนังวิสุท สุวิสุทธังอโหสิ ยะถาหัง ภิกขเว สเทวะเกโลเก สมาละเก สะพะละหามะเก สัสสะมะนะพะ พะลาหามะนิยาปชายะ สเทวะมนุสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงญาญาณัญจะปนะเม ทัสสนังอุทปาทิ อกุปปาเมวิมุตติ อายะ มันติมาชาติ นัตถิธานิ ปุนัพพะโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนาปัญจวัคคียา ภิกขุภะคะวะโต ภาสิตังอภินันทุง อิมัน อิมัสสะมิญจะ ปะนะเวยากะระณัสสมิง ภัญญะมาเนอะอายสะมะโตโกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะละมะลัง ธัมมจักขุงอุทปาทิยังกิญจิ สมุททะ สมุทยะธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตตติจะภควา ธัมมจักเก ภุมมาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควา พาราณสียัง อิสิปตะเนมิคทาเก อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อปวัตติยัง สัมมเนนะวา พระราหามเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พระหมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานัง เทวานังสัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานัง เทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานัง สัทธังสุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงยามัง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานัง สัทธังสุตวานิมมารณรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานัง สัทธังสุตวาปรนิมมิตวะสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสัตวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พระหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตา พาราณสียังอิสิปเตนะมิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติ ตัง อัปปวัตติยัง สมะเนนะวาพะระหะมะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพะระหะมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะ มุหุตเตนะยาวะพะระหะมะโลกา สัทโธอัพภุคัจฉิ อะยัญจะสะสะหัสสีโลกธาตุ สังกัมมัง สังกัมปิสัมปกัมปิ สัมปเวทิอัปปมาโน จะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิ อติกัมเมวะ เทวานังเทวานุภาวัง อะถโขภควา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสิ ตะวะโพโกณฑัญโญอัญญาสิ ตะวะโพโกณฑัญโญติ อิติหิทัง สาอายัสสะมะโตโกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญเตวะ วะนามังอโหสีติ